ชาอึนอู พัวพันปมฉาว เลี่ยงภาษี สองหมื่น ล้าน แบรนด์ทยอยถอดโฆษณา ขอเล่าเลยค่ะว่าตอนนี้วงการบันเทิงเกาหลีไม่แผ่วเลยจริงๆ เพราะชื่อของชาอึนอู พระเอกหน้าใส ไอดอลต้นแบบสมาชิกวง Astro กำลังถูกโยงเข้ากับประเด็นร้อนแรงระดับประเทศ ใช่ค่ะ เรื่องภาษี เรื่องของเรื่องคือมีรายงานว่ากรมสรรพากรเกาหลีใต้ส่งหนังสือแจ้งให้ชาอึนอู ต้องชำระภาษีย้อนหลัง เป็นตัวเลขที่ได้ยินแล้วต้องขยี้ตา กว่า สองหมื่น ล้านวอน หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ตัวเลขนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะถูกพูดกันว่าอาจเป็นยอดภาษีย้อนหลังที่สูงที่สุด เท่าที่เคยเรียกเก็บจากคนดังเกาหลี แล้วประเด็นมันไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ เพราะต้นตอของเรื่องอยู่ที่บริษัทหนึ่ง ซึ่งก่อตั้งโดยคุณแม่ของชาอึนอู ตามรายงานบอกว่าบริษัทนี้มีการทำสัญญากับฟันตาจิโอต้นสังกัด เพื่อดูแลสนับสนุนกิจกรรมในวงการบันเทิง ส่งผลให้รายได้ของชาอึนอู ถูกแบ่งไปหลายทาง ทั้งต้นสังกัด บริษัทของคุณแม่และตัวเขาเอง แต่ฝั่งสรรพากรมองว่าบริษัทนี้อาจเข้าข่ายเป็น Paper Company หรือพูดกันตรงๆก็คือ บริษัทบังหน้า ตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องภาษี ทางฟันตาจิโอก็ไม่รอช้านะคะ ออกแถลงการทันที ย้ำชัดว่าประเด็นสำคัญคือการตีความทางกฎหมาย ว่าบริษัทดังกล่าวเป็นนิติบุคคลที่เสียภาษีถูกต้องหรือไม่ และจะต่อสู้ชี้แจงผ่านกระบวนการกฎหมายอย่างเต็มที่ พร้อมย้ำว่าชาอึนอูให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกขั้นตอน และยังยืนยันภาพของพลเมืองที่ดีอยู่เหมือนเดิม แต่ค่ะ ชาวเน็ตไม่รอผลกฎหมาย เพราะทันทีที่ข่าวนี้ออกมา แบรนด์ต่างๆ ก็เริ่มขยับ แบรนด์สกินแคร์อาบิบปรับคลิปที่มีชาอึนอูเป็น private ลบโพสต์แต่งตั้ง brand ambassador ออกจาก X แม้ภาพบนเว็บหลักจะยังอยู่ก็ตาม ขณะที่ฝั่งธนาคารชินฮัน มีรายงานว่าถอดสื่อโฆษณาที่มีหน้าเขาออกแล้ว โดยให้เหตุผลเรื่องภาพลักษณ์ความซื่อสัตย์แม้จะยังไม่มีคำแถลงอย่างเป็นทางการ แต่จังหวะเวลาบอกทุกอย่างค่ะ และที่พีคสุดคือกระแสในโลกออนไลน์ที่เริ่มตั้งคำถามแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะชาอึนอูถูกวางภาพมาตลอดว่าเป็นผู้ชาย perfect เรียนดีไม่มีข่าวเสีย จนได้ฉายาอัจฉริยะทางใบหน้า แต่พอเจอเรื่องนี้เข้าไปคำว่าโปร่งใสก็ถูกหยิบขึ้นมาพูดกันรัวๆ ยังไม่หมดนะคะ บางคอมเมนต์ถึงขั้นโยงไปเรื่องการเข้ากรมรับใช้ชาติว่า จังหวะนี้มันบังเอิญไปหรือเปล่า หรือจะเป็นการเข้าทหารเพื่อพักดราม่า ซึ่งแน่นอนค่ะ ยังเป็นแค่เสียงวิจารณ์ ไม่มีข้อยืนยันใด ๆ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา ยังไม่มีคำตัดสินสุดท้ายออกมา แต่ที่แน่ ๆ คือ ชื่อของชาอึนอู จากที่เคยมีแต่คำว่าหล่อ ใส perfect วันนี้ถูกจับตาหนักที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตการทำงาน เรื่องนี้จะจบยังไง แบรนด์จะกลับมาหรือจะหายยาว และผลการพิจารณาภาษีจะออกมาแบบไหน บอกเลยค่ะว่าต้องตามต่อ